สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดรุ่นยอดนิยม ท่านใดที่มองหาอยู่บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลย เพราะรุ่นนี้ลูกค้าถามหากันเข้ามา เยอะมากเลยทีเดียวสำหรับ KOBELCO เอส เค หกสิบ C มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี สภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียว มาจัดโปรให้ลูกค้าด้วยเหมือนเช่นเคย บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลย กับโปรโมชั่นส่วนลด สี่หมื่น บาท ส่วนลด สี่หมื่น บาท จากราคาปกติขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องจ่ายนะครับผม ลูกค้าจ่ายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะครับผม ราคานี้จบได้เลย แล้วก็เรายังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก หรือว่าภาคใต้ เราส่งให้ได้หมดนั่นเอง รถขุดคันนี้เป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยเลยนะครับ บอกได้เลยว่า นิยมกันมากเลยทีเดียว แล้วก็ มุงกี่เดิมๆฟันห้าซี่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เซน สามารถจุดินได้เยอะ บูมอาร์มตัวนี้ยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ การกำลังการตดตัวยกตัวลอยถือว่าแรงดีเยี่ยมนั่นเอง ใบมีดลงเร็วแรงดี ใบมีดผ่านดันสวยเดิมไม่มีการฉีกขาดใดๆ ลูกค้าสามารถดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆนะครับ ให้การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในรถขุดคันนี้นั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับตัวออปชั่นลาย piping นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปต่อหัวแยกหัวกระแทกปูนได้เลย และนำไปต่อหัวสว่านเจาะหลุมเจาะดินได้เลยทีเดียว เดินซ้ายเดินขวาคล่องแคล่วคล่องตัว เดินหน้าถอยหลังถือว่าดีเยี่ยมเลยนั่นเอง ตู้เก๋งสภาพเดิมๆกระจกมีมาครบทุกบานนะครับ ภายในกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เบาะเป็นเบาะแบบมีพนักพิงทางด้านหลังเบาะขนาดใหญ่นะครับ ลูกค้าสามารถเอนหลังได้เวลาเราขับไปนานๆจะได้ไม่รู้สึก เมื่อยนั่นเอง ผมได้ลองนั่งดูแล้วก็ค่อนข้างสบายเลยนั่นเอง มีตัวพนัก วางแขนนะครับ ทางด้านซ้ายและทางด้านขวานั่นเอง อันนี้เราก็ทำการกดตัวให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ แล้วก็เดินล้อให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเอง สำหรับแท็กนะครับ มาพร้อมกับแท็กเหล็กนะครับผมซึ่ง ให้ความแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้นานสำหรับแท็กเหล็กคู่นี้นั่นเองก็สามเรากดให้ดูทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและทั้งทางด้านขวาของรถขุดนะครับผม สีก็เป็นรูปแบบสีเดิมๆของเขานะครับลูกค้า คันนี้นะครับบอกโปรโมชั่นกันอีกทีนะครับ กับรถขุด KOBELCO เอส เค หกสิบ C จะราคาปกตินะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะส่วนลด สี่หมื่น บาทนะครับผมลูกค้าจ่ายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ราคานี้ซื้อได้เลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ระบบการสวิงอาร์มเข้าอาร์มออกไวเร็วแรงดี เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเอง อยู่ทางด้านซ้ายมือของเครื่องนั่นเอง ส่วนทางด้านขวาจะรวมไปด้วยของเหลวต่างๆ ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซล และหม้อแบตเตอรี่ก็ลูกค้าสามารถตรวจเช็คตรงนั้นได้เลย คันนี้นะครับผม ลูกค้าสามารถเข้ามา test ทดลองขับได้เลยที่ร้านสองรถสวยพิกัดอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี พิกัดอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ มาดูรถลูกค้าสามารถ สอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากดูวิดีโอการ test ทดลองขับแบบไหน ลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวัน ลูกค้าสามารถ โทรสอบถามเส้นทางนะครับ หรือตั้งพิกัด จี พี เอส มาได้เลย สองรถสวยพานทองชลบุรีนั่นเอง อันนี้เราก็ทำการกดตัวยกตัวลอยทั้งสองข้างให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเองว่ากำลังของเขาแรงดีเยี่ยมเลยนั่นเอง ท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่สองรถสวยเท่านั้นนะครับและโปรโมชั่นนี้ผมจัดให้ลูกค้าเพียงเจ็ดวันเท่านั้นนะครับเพียงเจ็ดวันเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรจับจองด่วนได้เลยนะครับผมก่อนพลาดนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ผมมานำเสนอขายเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ